เอามาฟัง case study กันนะจ๊ะ ลูก มีพี่น้องสิบคน เป็นชายห้าคน เป็นหญิงห้าคน ลูกเป็นคนที่แปด ผู้ที่เข้าวัดพระธรรมกายก่อนเป็นคนแรกก็คือคุณแม่ ท่านมาร่วมหล่อทองรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำ ในวันมาฆบูชา ปีสามเจ็ด ต่อมาปีสามเก้า น้องชายคนสุดท้องก็ได้มาบวชเป็นสมณเณรธรรมทายาท และได้อยู่ต่อมาจนกระทั่งได้บวชเป็นพระภิกษุในปีสี่สอง ในระหว่างที่น้องชายบวชอยู่นี้เนี่ย คุณแม่ก็ได้มีโอกาสมาวัดบ่อยขึ้น ประกอบกับได้พระน้องชายเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คอยประคับประคองจนกระทั่งเป็นผู้นำบุญเต็มตัว และพระน้องชายยังเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนในครอบครัวด้วย จนกระทั่งทุกคนเข้าวัดกันหมด ยกเว้นพี่สาวคนโตกับคุณป้า เพราะมีเรื่องผิดใจกับคนในบ้าน จนต้องแยกตัวออกไปอยู่ต่างหาก เมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองห้าสี่หก พี่ชายคนโตได้เสียชีวิต พี่คนนี้ เคยบวชพระตามประเพณีชั่วคราว ที่วัดใกล้บ้าน ถึงสองครั้ง แต่ก็ยังชอบสูบบุหรี่และดื่มสุราเป็นเวลานานถึงยี่สิบกว่าปีเนี่ยเสียดายจังเลยเนี่ย คือพอลาสิกขาไปแล้วก็ ไปทำซะ จนกระทั่งคงลืมนึกไปว่าเคยบวชเป็นพระมาก่อนเนี่ย พรรษาหนึ่งเนี่ยที่ก็ให้บวชเพื่อที่จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตของโลกหรือมาหล่อหลอม การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ในเพศของพระเมื่อลาสิกขาแล้วก็มีฆราวาสธรรม ในเพศของฆราวาส ต้องไปเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของชาวโลก แต่ถ้าบวชเอาไปอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าบวชแล้วเสียผ้าเหลือง เสียดายจังเลย ยุคต่อไปเนี่ยไม่ควรจะเป็นกันอย่างนี้แล้วแหละ ถ้าจะเป็นต้องลาสิกขาก็ต้องเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลก ต้องเป็นคฤหัสถ์ที่ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นคฤหัสถ์แก้วอย่างนั้นฆราวาสแก้ว อุบาสกแก้ว จึงจะถูกต้องนะอย่างนี้น่าเสียดายเสียดาย จนกระทั่งเมื่อประมาณกลางปีสี่ห้าก็เริ่มป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับปอดและตับ นี่ก็เป็นผลอย่างนั่นแหละ สุราบุหรี่เนี่ย ลูกจึงชวนขึ้นปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด หลังจากนั้นพี่ชายก็เริ่มเข้าใจวัดมากขึ้น แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับคุณแม่ เลิกดื่มเลิกสูบ ช่วงที่พี่ชายป่วยมากๆคุณแม่และน้องๆก็ช่วยกัน รวมเงินและบอกบุญให้พี่ชาย ได้ทำบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวถวายพระสังฆาธิการ และทำบุญกฐินสร้างอาคารหกสิบปี พระภาวนาวิสุทธิ์ ก่อนที่พี่ชายจะเสียชีวิต คนในครอบครัวก็พยายาม พูดให้พี่ชายนึกถึงบุญ และฟังเสียงหลวงพ่อทำสมาธิไปเรื่อยๆพร้อมทั้งได้นิมนต์พระขึ้นไปรับสังฆทานจากพี่ชายที่เตียงด้วยค่ะ คุณตาของลูกเป็นคนใจดี แต่ชอบดื่มสุราสูบบุหรี่และเจ้าชู้ ช่วงที่คุณตาเสียชีวิตนั้นลูกและครอบครัวยังไม่ได้เข้าวัด ก็เลยไม่ได้ทำตามหลักวิชาที่หลวงพ่อสอน ให้พูดเรื่องบุญให้ฟัง แต่มาภายหลังเมื่อเข้าวัดแล้วก็สร้างบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เรื่อยๆน้าสาวได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวจารึกชื่อคุณตา อุทิศส่วนบุญไปให้ท่านด้วยค่ะ คุณยายเป็นคนใจบุญและศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำ ลูกไม่เคยคุณยายทำบาปเลย คุณยายจะชอบทำบุญกับพระเยอะๆก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิต ท่านได้ทำบุญเลี้ยงพระหนึ่งร้อยรูปที่วัดใกล้บ้าน ลูกได้พยายามชวนคุณยายมาวัดพระธรรมกาย แต่สุขภาพคุณยายไม่ดี จึงได้แต่ชวนคุณยาย ร่วมบุญต่างๆที่พระเดชคุณหลวงพ่อบอก คุณแม่ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้คุณยายด้วย เวลาลูกไปเยี่ยมคุณยายลูกก็จะเล่าเรื่องบุญต่างๆ ให้คุณยายฟังเสมอๆจนกระทั่งตอนเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสี่หก คุณยายก็เริ่มมีอาการไม่ดี น้าสาวจึงตามพี่น้องทั้งหมดไปที่บ้านคุณยาย และให้นิมนต์พระมารับสังฆทานและผ้าบังสุกุล หลังจากที่พระกลับไปแล้ว ก็ชวนกันมาสวดมนต์และเปิดเทปธรรมะให้คุณยายฟัง จนกระทั่งคุณยายจากไปด้วยความสงบ ส่วนเตี่ยเมื่อก่อนเคยบวชเป็นพระ แต่ท่านบอกว่าไม่มีใครเลี้ยงดูอาม่า จึงต้องลาสิกขามาเลี้ยงดูอาม่า เออ มีความกตัญญูดีจัง แล้วก็ได้มาแต่งงานกับคุณแม่จนมีลูกสิบคน คือมีเหตุผลที่สวยงามคือไปจะไปเลี้ยงแม่ ก็ดี หลังจากที่ลูกๆได้เข้าวัดแล้วก็ชวนเตี่ยมาอบรมธรรมทายาทรุ่นห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดปีพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ท่านเจ้าปฏิบัติธรรมมาก บางครั้งนั่งต่อเนื่องไปเวลานานเกือบสิบชั่วโมงโอ้ยตรงนี้ดีมากเลย อย่างเงี้ยนั่งนานๆได้ไหมเนี่ยดี ท่านบอกว่าท่านนั่งดีแต่ลูกก็ไม่รู้ว่าท่านนั่งดีอย่างไรเพราะลูกก็ยังนั่งเห็นแต่ความมืด เออก็ท่าดีเหมือนกัน กรรมอะไรทำให้คุณป้าและพี่สาวคนโตต้องผิดใจกับพี่น้องจนต้องแยกไปต่างหาก แต่ปัจจุบันทั้งสองต่างกบฏเป็นแม่ชี และทำอย่างไรจึงจะทำให้กรรมนี้หมดไปคะ ในช่วงพี่ชายใกล้เสียชีวิต นึกถึงบุญที่แม่และน้องๆช่วยกันทำ และบอกบุญให้ได้บ้างไหมคะ หลังจากที่พี่ชายเสียชีวิตแล้วภายในเจ็ดวันพี่ชายทำอะไรอยู่คะ ได้มาฟังสวดพระอภิธรรมและมาเวียนประทักษิณที่ ธรรมกายเจดีย์ตามคำบอกพี่สาวหรือเปล่าคะ ตอนนี้พี่ชายไปอยู่ที่ไหน คุณตาคุณยายตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ และได้รับบุญที่ลูกๆหลานๆส่งไปให้หรือเปล่า ช่วงก่อนตายคุณยายนึกถึงบุญได้หรือเปล่าคะ ทำไมเตี่ยถึงชอบปฏิบัติธรรมมาก แล้วท่านปฏิบัติธรรมดีจริงหรือเปล่าคะ เพราะเตี่ยจะนั่งนานมากจนลูกเป็นห่วงว่าร่างกายเตี่ยจะทนไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ท่านอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว อ่ะเรามาฟัง ฝันในฝันกัน คุณป้าและพี่สาวคนโต ผิดใจกับพี่น้องก็เพราะ กรรมปัจจุบัน ส่วนในอดีตเคยสร้างบุญร่วมกันมา จึงมาเกิดอยู่ร่วมกันในครอบครัวเดียวกัน แต่ปัจจุบันกระทบกระทั่งกันด้วยคำพูดจ้ะ คำพูดนะ ทะเลาะกันนะ วิธีแก้ก็ไปดีกันซะจ้ะ พูดกับท่านก่อน ยิ้มให้ท่านแล้วก็ทักท่านพูดกับท่าน บ่อยๆเดี๋ยวอีกหน่อยท่านก็ ดีขึ้นมาเองนั่นแหละ พี่ชายก่อนตายทุกข์ทรมาน และเห็นภาพติดตัวทำไม่ดีเอาไว้ หลายอย่าง เช่น ดื่มสุรา สูบบุหรี่ เมาแล้วก็ไปทำไม่ดีอย่างอื่นอีกหลายอย่าง สลับกับภาพบุญที่พี่น้องพยายามเตือน และบุญที่ตัวพยายามทำในช่วงท้ายของชีวิต บุญได้ช่องชิงช่วง ถอดกายออกมา แล้วก็วนเวียนอยู่กับครอบครัวเจ็ดวัน พอวันที่เจ็ดก็เห็นทางสว่าง จึงไปเกิดที่ชั้นจตุมหาราชิกาในสายยักษ์ เป็นยักษ์ชั้นกลาง มีวิมานเป็นทอง ไม่มีบริวาร แต่ไปเป็นบริวารของยักษ์ที่มีศักย์ใหญ่กว่า ยังไม่ได้รับมอบหมายงานเพราะเพิ่งขึ้นไป ได้มาที่วัดได้ตามพระน้องชายมา แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหลักวิชา และบุญก็ยังไม่มากพอที่จะมีราชรถมารับ แค่เห็นทางสว่างแล้วเดินตามขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ถูกดูดวุบขึ้นไปตามกำลังบุญของตัวเอง ในบุญก็ชิงช่วงเอาไปก่อนนะจ๊ะ ต้องอุทิศบุญไปให้เรื่อยๆแหละ แล้วก็ต้องบอกให้นั่งสมาธิ เมื่อมีกายละเอียดเป็นยักษ์แล้วนั่นน่ะ บุญจะได้หล่อเลี้ยง และจะได้มีสภาพชีวิตที่ดีไปกว่านี้อีก ไม่อย่างนั้นบาปก็คอยจะช่วงชิงอยู่นะจ๊ะ นี่บุญยิงช่วงไปก่อน คุณตา ตายแล้วก็เวียนเวียนอยู่เจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ก็มาพาตัวไปยมโลกขุมห้า เพื่อพิจารณาบุญบาป มีอาจินกรรมดื่มเหล้าเจ้าชู้สูบบุหรี่ และบุญที่ทำตามประเพณี ในที่สุดถูกตัดสินให้ไปถูกกรอกน้ำทองแดงในยมโลกขุมห้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ แต่ยังไม่เต็มที่ เพราะกรรมมาก ต้องอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆนะจ๊ะ หนักก็จะได้เป็นเบา ส่วนคุณยายน่ะตายแล้วไปเกิดเป็นเทพธิดาชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองอยู่เฟสสอง โดยบุญที่ท่านได้ทำเอาไว้ในเมืองมนุษย์ โดยมีราชรถมารับพร้อมบริวาร มารับไปเลย ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นจ้ะ เตี่ยท่านนั่งแล้วสบายใจ ท่านก็เลยนั่งไปเรื่อยๆบางครั้งก็เห็นความสว่าง บางครั้งก็ไม่เห็น บางครั้งก็เห็นองค์พระบ้าง บางครั้งก็ไม่เห็น แต่ได้รับความสบายใจท่านก็เลยนั่งไปเรื่อยๆนานๆปล่อยให้ท่านนั่งไปเถอะจ้ะ นี่ก็เป็นเคสสตัดดี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ
สาธุ